พระอาจารย์เนี่ยเรื่องการการละสังโยชน์สิบเนี่ย มันมีอาการยังไงครับผม
อืมมันก็แล้วแต่ว่าเราจะพิจารณาอะไรล่ะ การพิจารณามันก็มีทั้งพิจารณากายพิจารณาจิต มันก็มีแล้วแต่ว่าปฏิบัติกันแต่ยังไงมันก็คือต้องไม่ว่าจะพิจารณากายพิจารณาจิตก็คือการพิจารณาทั้งหมดก็เพื่อปล่อยวางร่างกายจิตใจเราเพื่อสิ้นความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายจิตใจว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา ถ้าเราละได้ สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นในเราเป็นตัวเราตัวตนของเราในเบื้องต้นคือพิจารณากายแล้วก็ ใจมันปล่อยวางไม่เห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา คือใจมันปลงปล่อยวางปลงปล่อยวางพิจารณาตายต้องตายต้องตายต้องตายเน่าเปื่อยผุพังสลายเป็นธาตุดินน้ำลมไฟหาตัวตนไม่เจอ มาจากความไม่มีก่อนเกิดมาเป็นตัวเราก็ไม่มีแล้วที่สุดก็ตายแตกดับสลายกลับคืนไปสู่ความไม่มีดังเดิมเราเป็นอย่างนี้มาหลายชาติแล้วไปเป็นเกิดหมุนวนไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเป็นเป็นเทวดาเป็นรูปร่างหน้าตาใหม่ๆ เราก็ตายไป จากไม่มีเป็นสู่มีขึ้นมาแล้วจากมีก็กลับคืนไปสู่ความไม่มี หมุนวนอย่างเนี้ย ไม่มีที่จบสิ้นจนกว่าเนี่ยจะสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นว่า ร่างกายในแต่ละชาติเนี่ยเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราหรือเราอ่ะคือตัวที่เป็นร่างกายรูปร่างใหม่หน้าตานั้นๆในแต่ละชาติ แต่แท้จริงอ่ะเราแท้ๆคือวิญญาณวิญญาณแท้ๆ วิญญาณแท้ๆที่สิ้นความหลงความโง่ความยึดถือแล้วสิ้นอวิชชาแล้วเนี่ย เป็นแต่ความว่างเปล่าตัวตนไม่มีหรอกไม่มีอะไรมีแต่เป็นวิญญาณที่มาวิญญาณที่เรียกว่าวิญญาณเข้ามาผสมกับสเปิร์มของพ่อไข่ของแม่ แล้วก็ แม่ก็ กินซากพืชซากสัตว์ กินลมกินอากาศหายใจเอาไฟเอาความร้อนเข้าไปสันดาปกันไปเผาไหม้ ทำปฏิกิริยากันภายในทำให้เป็นค่อยๆหยดเลือดโตขึ้นมาโตขึ้นมา จนหยดเลือดโตพอสมควรอยู่แล้วก็โตพอสมควรพร้อมที่วิญญาณจะเข้ามาได้แล้วเราแท้ๆคือวิญญาณแท้ๆเนี่ย ก็มาแล้ว มาเข้าผสมที่มันมาเข้าผสมได้เพราะมันยังเป็นอวิชชาอยู่คือ มันยังยึดร่าง เดิมๆในแต่ละชาติเนี่ยว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรามันยังไม่ได้ละทิ้งความหลงยึดมั่นถือมั่นคือยังไม่ได้พบตัวเราที่แท้จริงคือยังไม่ได้พบ วิญญาณที่แท้จริงที่เป็นเราที่ ลอยเข้ามาผสม มันไปยึดเอาไอ้ร่างใหม่ทุกร่างไปว่าเป็นตัวเรามันก็เลยเป็นอวิชชาเป็นทุกร่างคือยังเป็นความโง่ไปทุกชาติ เมื่อไหร่สิ้นความโง่แล้ววิญญาณแท้ๆเนี่ยวิญญาณที่สิ้นอวิชชาเขาเรียกวิญญาณแท้ๆเหมือนทองแท้เนี่ย ทองคำแท้พอสกัดเอาไอ้พวกแร่ธาตุที่ปนอยู่ผสมปนอยู่เนี่ยออกไปหมดแล้วก็เป็นทองคำแท้ๆ ไอ้สิ่งที่ผสมปนอยู่กับแร่แร่ทองคำใต้ดินเนี่ยก็ก็เปรียบเหมือนเป็นอวิชชาไอ้ทองคำแท้ๆก็เปรียบเหมือนกับเป็นวิญญาณแท้ๆหรือจิตดั้งเดิมแท้ๆ หรือใจใจเดิมแท้ๆใจแท้ๆที่เป็นทองแท้ๆ ที่ไม่มีสิ่งที่ปนคือไม่มีอวิชชาปน อันนั้นเนี่ยคือไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่าง ไม่มีกิริยาการใดๆเลยไม่มีไม่มีไม่มีรูปพรรณสันฐานใดๆไม่มีกิริยาการไม่มีรูปพรรณสันฐานใดๆไม่มีไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีผ่องใสไม่มีเศร้าหมองไม่อาจคิดนึกตองปรุงแต่งได้ ไม่มีรูปพรรณสันฐานใด ไม่มียาวไม่มีไม่มีสั้นไม่มีหนาไม่มีบาง ไม่มีมืดไม่มีสว่างไม่มีดวง ไม่มีก้อน ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวเลยมีแต่รู้อย่างเดียวมีแต่รู้มีแต่ความรู้อย่างเดียว นั่นแหละคือเราแท้ๆที่มาเข้าผสม แต่ความไม่รู้เนี่ยก็เรียกว่าความไม่รู้คืออวิชชาอาแปลว่าไม่วิชาแปลว่ารู้ อวิชชาคือความไม่รู้มันก็หลงเอายึด หลงยึดเอาไอ้ร่างกายที่ผสมเสร็จในแต่ละร่างเนี่ย เป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราหรือเราคือตัวตนนั้น แล้วก็ลืมไปเลยว่าเราคือใคร ใครคือเรากันแน่แท้จริงเราแท้ๆคือวิญญาณแท้ๆ หรือจิตแท้ๆจิตดั้งเดิมแท้ๆหรือใจดั้งเดิมแท้ๆที่ตัวตนไม่มีไม่มีรูปร่างไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวมีแต่ความรู้ ไม่อาจคิดนึกหรือตองปรุงแต่งได้แต่พอเรามาผสมเสร็จปุ๊บคลอดปุ๊บออกมาแต่ละร่าง บางร่างก็เป็นหมูหมากาไก่บางร่างก็เป็น สัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานบางร่างก็เป็นหนอนเป็นแมลง บางร่างก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกบางร่างก็เป็นเทพเทวดาเป็นมนุษย์รูปร่างต่างๆไป แล้วก็พอเกิดมาแต่ละร่างมันก็เอาไอ้ร่างที่คิดได้เนี่ยไอ้ร่างที่ผสมเสร็จที่เกิดมาใหม่รูปร่างเป็นรูปร่างใหม่ที่มันคิดนึกตึกตองปรุงแต่งได้ เอาไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวเราเลยเอาไอ้ตัวเราที่คิดได้เนี่ยเป็นตัวเรา เอาตัวเราเนี่ยที่มีความรู้สึกได้เป็นตัวเราเอาตัวเราที่คิดได้เนี่ยเป็นตัวเราเอาตัวเราที่รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนี้ คิดอย่างนั้นปรุงแต่งอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ ไอ้นี่จะเอาอันนี้ไม่เอาจิตดีจะเอาจิตไม่ดีไม่เอาเพราะดิ้นรนผลักไส อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ได้ หรือไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างเงี้ยเอาไอ้ตัวที่มันปรุงแต่งได้เนี่ยเป็นตัวเรา แต่แท้จริงเราคือ วิญญาณแท้ๆหรือจิตดั้งเดิมแท้หรือใจดั้งเดิมแท้ปรุงไม่ได้นะปรุงปรุงแต่งไม่ได้ เมื่อไหร่เนี่ยเราปล่อยวางมีวิธีเดียวคือจะพบเราที่แท้จริงได้คือต้องปล่อยวางไอ้ที่ปรุงแต่งทั้งหมดปล่อยวางสังขารร่างกายที่ปรุงแต่ง ปล่อยวางจิตที่มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่ปรุงแต่งได้เสียให้หมด ไม่ยึดเอาเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราเราก็จะพบ วิญญาณดั้งเดิมแท้หรือว่าใจดั้งเดิมแท้หรือว่าจิตดั้งเดิมแท้ที่มันปรุงแต่งไม่ได้ เป็นใจที่มีแต่ความสงบมีแต่ความว่างเปล่าสงบสงัดว่างเปล่าไปทั้งธรรมชาติทั้งจักรวาลโลกธาตุไม่รู้สึกว่าว่างเปล่าภายในใจไม่รู้สึกว่าว่างข้างนอกมันเป็นมันว่างเวิ้งว่างไพศาลไปเป็นอันเดียวกับธรรมชาติจักรวาล แล้วก็รู้ว่าบัดเนี้ย ตัวมันเองอ่ะคือใจอ่ะ มีแต่ความว่าง ไม่มีกิริยาการใดๆไอ้ที่มีกิริยาการใดๆทุกขณะปัจจุบันน่ะ มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ได้มีความรู้สึกตัวได้ มีความปรุงแต่งอยากนั่นอยากนี่ไม่อยากนั่นไม่อยากเนี่ยทุกกิริยาการที่ปรุงแต่งได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรามันรู้แจ้งจากใจเลยแล้วมันก็ไม่ยึดที่ใจเลย มันก็เลย อยู่กับใจที่รู้หรืออยู่กับจิตเดิมแท้ๆที่รู้หรืออยู่วิญญาณวิญญาณภาษาบาลีแปลว่ารู้อยู่กับวิญญาณเรียกว่าอยู่กับรู้หรืออยู่กับวิญญาณก็คืออยู่กับรู้วิญญาณก็คือเราแท้ๆนั่นแหละ ไม่ใช่ว่ามีตัวเราไปอยู่กับวิญญาณหรือมีตัวเราไปอยู่กับใจ หรือมีตัวเราไปอยู่กับจิตเดิมแท้ๆคือจิตเดิมแท้ๆน่ะคือเราแท้ๆที่แต่เป็นเราที่คิดนึกตองปรุงแต่งไม่ได้แต่ตัวเราที่คิดนึกตองปรุงแต่งได้มีความรู้สึกได้ปรุงแต่งอย่างนั้นปรุงแต่งอย่างเนี้ยอันนั้นเราไม่ใช่เรามันเป็นตัวปรุงแต่งแต่เราเข้าใจผิดตัว มันก็เลยเป็นอวิชชาเรื่อยไปเป็นความหลงเป็นความไม่รู้อ่ะแปลว่าไม่ วิชาแปลว่ารู้อวิชชาเลยแปลว่าไม่รู้ทุกชาติไปเป็นความหลงทุกชาติไป เลยถามเลยที่บายยาวเลย เข้าใจไหม นั้นวิธีปฏิบัติก็อย่างนี้แน่ เมื่อท่านสิ้นความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็ เออ ถ้า ถ้าก็เปรียบไว้ตอนที่หลวงตาไปเรียนกับสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวร แต่ก็เปรียบเทียบเป็นตัวเลขไว้ว่า เราสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งในสี่ ก็ได้บรรลุพระโสดาบัน เรียกว่าละสังโยชน์ได้สาม ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส เนี่ยละได้สาม แล้วก็ สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเนี่ยร่างกายนี้เป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราแล้วเอาตัวเราไปยึดสิ่งต่างๆในโลกเนี่ยให้เป็นกิเลสและความทุกข์สิ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหมดไปครึ่งหนึ่งก็เรียกว่า บรรลุสกิทาคามี บรรลุสกิทาคามีอ่ะก็ ทำให้อีก เบาบางไปอีกสามเนี่ย ราคะโทสะโมหะเบาบางหรือความโลภโกรธหลงเบาบางไปอีกสามหกแล้ว หกแล้ว แล้วก็ พอ ปฏิบัติไปอีกปล่อยวางรู้ละปล่อยวางไปทั้งร่างกายและจิตใจตัวเองที่เป็นสังขารปล่อยวางสังขารละสังขารกายสังขารจิตหรือกายสังขารจิตสังขารปล่อยวางไป สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่หลงเอา ร่างกายที่มันมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ยไปหลงยึดถือใดๆในโลก หายไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าได้บรรลุอนาคามี บรรลุอนาคามีฮะ นั่นไอ้ พวกอันนี้ดับเลยไม่ใช่ว่าเบาบางนะสกิทาคาแค่ ราคะโทสะโมหะเบาบาง แต่พอถึงอนาคามีไอ้ราคะมันดับสนิทแล้ว ดับสนิท ราคะไม่กระเพื่อมมาในใจอีกแล้วดับสนิท ดับสนิทหมายถึงว่าดับสนิทอย่างไรคือ ไม่ว่าจะปรุงแต่งยังไงไม่ว่าจะเอาหนัง X มาดูยังไงหนัง R อะไรมาดูยังไงก็ตามเรท X เรท R อะไรต่างๆมาดู ท่านบอกว่าจิตใจเนี่ยมันเหมือนกับ เอาไม้สด ตัดไม้สดมา ไม้สดสดนะ แล้วแช่น้ำร้อยปี ไม้สดสด มาแช่น้ำร้อยปีแล้วเอามาสีกันในน้ำอีก จะเกิดไฟไหม ทั้งไม้สดด้วยแช่น้ำร้อยปีแล้วสีกันในน้ำอ่ะ แล้วจะเกิดไฟไหมไม้สองต้นสีกันจะเกิดไฟได้ไหม ฮะ ไม่ได้นั่นแหละ พอถึงอนาคามีแล้ว ไฟราคะย่อมไม่กระเพื่อมขึ้นมาในใจอีกเลย สีกันเท่าไหร่เอามาดูหนังเอ็กหนังอะไรมาดูเท่าไหร่ไม่กระเพื่อมไม่ไหวตัวเลยในใจ แล้วก็ พอสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหมดเลยสี่ส่วนก็ บรรลุพระอรหันต์ เนี่ยก็สิ้นสังโยชน์สิบ